สวัสดีครับวันนี้ผมมาที่หมู่บ้านนันทวันสาทรราชพฤกษ์ครับเป็นแบบบ้านเดี่ยวนะครับเป็นบ้านที่สร้างไว้นานมากแล้วนะครับเมื่อสักประมาณเดือนสองเดือนก่อนเนี่ยผมได้มาดูงานที่บ้านนี้นะครับลูกค้า ที่รู้จักกันนะเรียกมาเขาบอกว่าอยากจะทำห้องครัวใหม่ซึ่งตัวหน้าบานห้องครัวที่ติดเอาไว้กับโครงปูนเนี่ยมันเสียหายแล้วก็ตัวตู้ตัวอะไรที่มันแถมมากับตัวบ้านนะครับมันมันมันเสียหายไป มากแล้วนะครับก็เลยอยากจะ รีโนเวททำใหม่เดี๋ยวให้ดูภาพ ทรี ดี ก่อนนี่ที่ผมออกแบบเอาไว้นะครับแล้วก็นัดหมายกันมาติดประมาณรอผลิตประมาณสองอาทิตย์นะฮะวันนี้เข้ามาติดสองวันเรียบร้อยแล้วนะครับพาไปดูกันครับหมู่บ้านนันทวันเป็นแบบบ้านเดี่ยวนะครับแล้วก็ มีห้องครัวที่แถมมาให้กับตัวบ้านเป็นแบบโครงปูนเนี่ยที่ผมเห็นมันเป็นโครงสร้างปูนที่แถมมาให้กับตัวบ้านอยู่แล้วแล้วเขาก็แถมตัวหน้าบานมาให้อยู่แล้วเดี๋ยวผมอินเสิร์ตภาพมาให้ดูมันมีหน้าบานแปะมาให้อยู่นะครับไม่มีชั้นข้างในด้วยแต่ว่ามันเสียหายแล้วก็ลูกค้าอยากจะเปลี่ยนแปลงตรงไหนใส่ลิ้นชักใส่วางของใส่ตะแกรงอะไรพวกนี้ก็เลยอยากจะทำใหม่ขึ้นมาแล้วก็เปลี่ยนตัวเครื่องดูดควันด้วยที่เขาแถมมาก็เก่าแล้วด้วยนะฮะใช้มาเป็นสิบกว่าปีแล้วห้องครัวเนี่ยเป็นลักษณะตัว ไอ สองฝั่งซึ่งฝั่งนี้เป็นเตาแก๊สแล้วอีกฝั่งหนึ่งเป็นอ่างซิงค์แล้วก็ไปวางตู้เย็นด้วยมาดูด้านซ้ายของเครื่องดูดควันตรงนี้นะตรงนี้เป็นตู้แขวนนะครับมีขนาดสูงประมาณหนึ่งเมตรนะครับแล้วก็ตู้ข้างในพอเปิดมานะครับมีชั้นปรับข้างในสองชั้นนะครับตรงนี้ชั้นปรับสามารถเอาเข้าออกได้นะเนี่ยเอาเข้าออกได้นะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ย ด้านบนเนี่ยตีปิดชนฝ้าหมดเลยนะครับไม่ได้เว้นให้ฝุ่นเข้านี่มาดูตรงนี้ตรงนี้เป็นบาน soft close นะ เราแค่เหวี่ยงไปเฉยๆนะครับมันก็จะปิดเองนะครับ soft เลยอย่าไปขืนมันครับเดี๋ยวตัวสปริงข้างในมันเสียหายแล้วก็ตัวนี้เป็นวัสดุไม้ เอช เอ็ม อาร์ ครับเคลือบเมลามีนวัสดุ เอช เอ็ม อาร์ เนี่ยมันข้อดีของมันคือมันทนน้ำมันแบบกันชื้นนะครับซึ่งสามารถถูกน้ำได้แช่น้ำได้ตรงนี้ลูกค้าอยากจะให้มันใช้งานทนๆเลยก็เลือกเป็น เอช เอ็ม อาร์ แล้วเราก็เคลือบเป็นเมลามีนเข้าไปตัวเมลามีนเนี่ยทนทานต่อทินเนอร์แอลกอฮอล์นะครับเช็ดขีดข่วนอะไรเข้าไปนะครับที่เมจิก เขียนเข้าไปเนี่ยสามารถเช็ดทำความสะอาดด้วยทินเนอร์ได้ นะครับแล้วตัวนี้เป็นสีเทาอ่อนนะครับแล้วก็ลูกค้าใส่ตัวคิ้วเข้าไปด้วยเราใส่วิ่งคิ้วแล้วก็ทำสีเป็นสีเดียวกับตัวบานไปด้วยเลย นะครับตรงนี้เป็นแนววินเทจนะครับแต่ว่าสีเป็นสีเทาก็ดูเข้ากันดีตรงนี้ฝั่งนี้ฝั่งขวานี่นะครับเป็นที่วางไมโครเวฟด้วยลูกค้าไม่อยากเอาไมโครเวฟเนี่ยไมโครเวฟเนี่ยวางไว้ข้างล่างไปเกะกะแล้วก็สามารถข้างล่างเนี่ยพอยกขึ้นมาปุ๊บข้างล่างสามารถใส่หม้อหุงข้าวได้ด้วยนะครับตรงนี้ก็เลยมีพื้นที่เหลือเล็กน้อยนะครับไว้สำหรับวางพวกพริกไทยกระปุกเกลือต่างๆได้เครื่องปรุงต่างๆได้อีกนะครับมีพื้นที่เหลือเพราะว่าไมโครเวฟต้องการที่แค่นี้เองส่วนด้านบนก็เป็นตู้เก็บของเหมือนกันนะครับนี่อ่ามาดูมือจับกันอีกทีนี่มือจับตรงนี้เป็นมือจับแบบปุ่มนะครับก็ออกมาสวยงามดีครับตัวสีดำมัน pop up ขึ้นมาจากตัวสีเทาออกมาดูฝั่งนี้กันข้างใต้นะครับข้างใต้เป็นตู้วางถังแก๊สนะครับตรงนี้อ่าเปิดเข้ามาเดิมก็เป็นที่วางถังแก๊สอยู่แล้วเพราะว่ามันร้อยสายแก๊สเข้าไปข้างล่างส่วนใต้เตาตรงนี้ผมทำให้เป็นลิ้นชักทั้งหมดเลยอ่ะมาดูตรงนี้ลิ้นชักด้านบนเป็นถาดวางช้อนนะครับเรามีถาดวางช้อนให้ด้วยนะครับส่วนด้านล่างก็เป็นลิ้นชักเปล่านะส่วนด้านนี้ฝั่งนี้นี่ เป็นลิ้นชักตะแกรงวางขวดเห็นไหมฮะเวลาเราทำอาหารเนี่ยที่สำคัญต้องมีที่ใส่ขวดเพราะว่าเวลาเราจะวางขวดไว้ข้างบนมันเป็นไปไม่ได้มันดูไม่สวยงามนะครับแนะนำให้เอาขวดทั้งหมดเครื่องปรุงนะครับใส่ไว้ตรงนี้นี่ฝั่งนี้ตรงนี้เป็นตู้เก็บของนะครับนี่ฝั่งนี้เรายัดตู้เข้าไปเลยนะตรงนี้เป็นไม้หมดเลยนะตรงนี้อ่าเป็น soft close เหมือนเดิมฝั่งถัดมานี่คือฝั่งตู้เย็นนะครับฝั่งอ่างซิงตู้เย็นนะครับตู้บนเนี่ยเราก็ทำเสมอกับตู้แขวนตรงนี้ เหนือตู้เย็นก็เป็นตู้อยู่แล้วเดิมก็มีอยู่แล้วนะครับเหนือตู้เย็นเราก็ทำตำแหน่งเดิมเลยนะครับมีชั้นปรับให้ด้วยอันนี้ไว้สำหรับเก็บของที่ไว้ใช้นานๆหยิบไม่ถึงก็มาเก็บแถวนี้ได้ ฝั่งนี้ถัดมานี่ตรงนี้อ่างซิงค์ครับเป็นซิงค์แบบสองหลุมหนึ่งที่พักผมแนะนำบอกว่าเวลาเราล้างจานเสร็จเนี่ยให้ เอาจานต่างๆเอามาตากข้างบนตรงนี้เลยนะตรงนี้เป็นตะแกรงวางจานนะเห็นไหม แนะนำให้เอาจานเปียกเนี่ยมาเสียบตรงนี้ได้เลยเสียบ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 ได้ยี่สิบสามสิบอันเลยนะฮะข้างล่างเนี่ยเป็นตะแกรงซี่ๆนะครับแล้วก็ข้างล่างเนี่ยมีถาดรองน้ำอีกนะถอดมาได้นะสเตนเลสเนี่ย ดึงออกมาได้น้ำก็จะหยดลงมานะครับแล้วก็ข้างล่างสำคัญข้างล่างตรงนี้เราไม่ได้ปิดไม้ไว้ไม่ตีไม้ปิดนะฮะทำให้อากาศมันระเหยความชื้นระเหยออกไป ตรงนี้ถ้าปิดหมดเนี่ยความชื้นจะจะอบอยู่ในตู้เท่านี้ จานชามข้างในก็จะแห้งพอแห้งเสร็จเราค่อยมาเรียงใส่เข้าไปในตู้ด้านล่างด้านบนต่างๆมาดูถัดไปตรงนี้ก็เป็นตู้เก็บของนะครับก็มีชั้นวางของต่างๆมีชั้นตัวนี้ปรับได้นะครับจะวางของสูงๆก็ได้ส่วนใต้ซิงค์เรามาดูใต้ซิงค์กันครับตรงนี้ใต้ซิงค์เนี่ยผมทำให้เป็นวัสดุ เอช เอ็ม อาร์ นะครับตัว เอช เอ็ม อาร์ เนี่ยมันกันน้ำนะครับถ้าเกิดมีการรั่วซึมของท่อน้ำท่อน้ำดีน้ำเสียเนี่ยมันหยดลงมาเนี่ยเราไม่รู้มันก็ทนน้ำได้นะครับข้อดีของ เอช เอ็ม อาร์ พวกนี้มันกันชื้นกันน้ำ แล้วก็ตรงนี้นี่ตรงนี้มันเป็นโครงปูนนะครับเราทำตัว กรอบวงกบเนี่ยตรงนี้นะฮะ บังเข้าไปนะฮะบังสันปิดกรอบหน้าเข้าไปทั้งหมดเลยเห็นไหมนี่เห็นไหมเสมอกันหน้าบานตรงนี้กรอบตรงนี้ช่วยบังให้มันดูสวยงามมากขึ้นนะครับตรงนี้เราก็ใส่ให้ลูกค้าด้วย ถัดมาตรงนี้เป็นตู้เก็บของครับ เป็นตู้แบบมีชั้นแล้วก็ใส่พวกกระทะหม้อต่างๆผมแนะนำ ตรงนี้ต้องมีขนาดใหญ่ ให้มันใส่หม้อกระทะได้ด้วยนะชั้นพวกนี้เอาออกได้เกิดจะเป็นหม้อใหญ่จับยัดไม่ได้เอาถอดชั้นออกวางปึ๊กเข้าไปเรียบร้อยใส่ของใหญ่ได้นะครับประมาณนี้นะครับนี่เห็นไหมปิด soft close ก็ผลงานทั้งหมดก็ประมาณนี้ครับห้องครัวที่ ตัวบ้านมีอายุประมาณสิบกว่าปีแล้วนะครับก็มีความเสียหายอยากจะรีโนเวทใหม่นะครับแนะนำก็เราก็ให้คำแนะนำได้นะครับใครมีปัญหา บ้านเก่าบ้านที่ห้องครัวเสียหายนะครับอยากจะรีโนเวทใหม่ทำใหม่นะครับผมให้คำแนะนำคำปรึกษาได้ตีราคาได้นะครับโทรมานะครับโทรติดต่อมาหรือส่งข้อความมาทาง inbox ทาง Line ทาง Facebook ได้หมดนะครับผมยินดีให้คำปรึกษาแล้วก็เรามีโชว์รูมด้วยนะครับสามารถนัดหมายเข้ามาคุยที่โชว์รูมได้ผมสามารถตีราคาแล้วก็เรามาดูวัสดุกันได้นะครับเสียเวลานิดนึงแต่ว่าได้ข้อมูลได้ความรู้ดีๆแน่นอนนะครับขอบคุณมากที่ติดตามนะครับ